สวัสดีครับทุกคน พอดีวันนี้ยายผมต้องการขายวัวขุน สิบสอง ตัวนะครับ ยายอยากได้กิโลละ เก้าสิบห้า นะครับ วัวไม่ได้ตอนนะครับ ไม่ได้ใช้สารนะครับ ใช้แค่ฉีดฮอร์โมนเข้าที่ใบหูนะครับ ส่วนอาหารที่ใช้ขุนก็เป็นของมิตรภาพนะครับ เอ่อกระสอบสีเหลืองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวัวทั้ง สิบสอง ตัวกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเป็นแองกัสนะครับ แองกัสเกิดจากแม่ชาโลเล่นะครับ ให้ดูให้ดูหลังก่อนครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงหน้าอกนะครับ เดี๋ยวต้องไปอีกฝั่งหนึ่งโอเค ไซส์ไซส์ห้าร้อยบวกนะครับแองกัสโอเคดูแผ่นหลังครับจบแล้วลูกจบมาหน่อยดูให้ดูละเอียดละเอียดเลยนะครับแผ่นหลังโอเคครับ ตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับ วัวมีสิบสองตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ อันนี้เป็นชาโลเล่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังก่อนเลย โอ้ยหมุนตัวจะไม่ได้แล้ว นี่ครับ โอเค ดูแผงคอ เราตรงไหน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่สอง ไปต่อกันเลยครับ ตัวนี้เป็นอะไรพ่อ
เป็นแองกัส
ตัวนี้เป็นแองกัสนะครับ
แม่เล่
แม่เล่ครับเกิดเกิดในคอกนะครับ
และไดมอนด์
เป็นลูก พ่อชื่อ Black Diamond นะครับ เป็นของ ซี พี นะครับน้ำเชื้อซื้อมาจาก ซี พี ครับผม เดี๋ยวให้ดูหลังนะครับ
อันนี้เสียงน้อย
ไม่เกินสองปีอย่างตัวนี้
ยัง
ตัวนี้ ยังไม่เกินสองปีนะครับ ดูคอดูคอดูคอ ดูคอ
ห้าสิบหกเดือน
ตัวนี้เป็นแองกัสแม่เล่นะครับ ลูกคอกครับลูกคอก ส่วนตัวแรกก็ลูกคอกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันเลยครับ นี่ตัวที่สี่นะครับ เพราะอะไรดูแผ่นหลังหน่อย
เป็นเป็นลอนแล้ว
ตัวนี้เล่มั่นนะครับ ตัวนี้ซื้อมาหรืออะไร
มา
อันนี้ซื้อมาครับ
เล็กไม่เยอะ
นี่ นี่แผ่นหลังครับ
ลูกเล็กไม่เยอะ
อันนี้กระดูกเล็กเนื้อเยอะครับ
เล็กไม่เยอะตัว
ก้มหน่อยก้มหน่อย
เนี่ยมันไม่เหลือ
ไม่หันหน้าให้ดูตูดเลยวะ เออเออหันไป นะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราไปดูตัวที่ห้าเลยครับ อันนี้หันตูดให้พอดีเลยครับตัวที่ห้า นี่นะครับ ดูแผ่นหลัง แป๊บหนึ่งครับ
คือเรา
นี่ครับแผ่นหลัง ผมขึ้นรางรางอาหารถ่ายนะครับวัวก็เลยดูเตี้ยๆหน่อยนะครับ นี่ครับโอ้ย เนื้อออกตูดเลยเนี่ย
ไหลเลย
ตัวนี้ลูกคอกเลย
ซื้อมา
ตัวนี้ซื้อมานะครับ
เลยมาก
เล่มั่นครับเล่มั่นตัวนี้ หมุนไปหมุนไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่หกกันเลยครับ ไอตัวนี้ บึกเลยตัวเนี้ย หกร้อยกว่าโลเลย นี่ครับ นี่แผ่นหลังนะครับ ครับ ดูแผงคอครับ โอ้ อันนี้ เลือดค่อนข้างสูงเลย ดูหัวหยิกเลย อืม นี่นะครับ ไล่มาหน่อย
ยังไม่ได้ตัว เล็กเยอะๆเลย
ดูคออยากให้ดูคออยากให้ดูคอ อ๋อไม่ต้องแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่หกนะครับ เนื้อปลิ้นออกมาเลย
ลายเต็มเลยสวยมาก ไปไกลเลย
ไปยาวๆเลยนะครับไม่ตัดต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้า ดูคอมัน ก้มหน่อยก้มหน่อย นี่ครับ โอเคครับ ตัวที่หกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวที่เจ็ดกันเลยครับ เป็นเล่มั่นหน่อย ตัวนี้เล่มั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดู ภาพรวมก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้น รางให้ดูหลัง ครับ ครับสะโพกนะครับ ฮึบ แผ่นหลังครับ เออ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  โอเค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  โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับตัวที่เจ็ด นี่ดูคอก่อน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเค ดูแผ่นหลังอันนี้เล่มั่นเหมือนกันครับอันนี้ นี่แผ่นหลังก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูตัวที่ เก้านะครับ อันนี้ก็เล่มั่นกันครับ ไปดูหน้าอกมัน นี่ครับ แผ่นหลัง โอเคครับ ดู ท้ายมัน โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หก เจ็ดแปดเก้าสิบ ตัวที่สิบนะครับ เดี๋ยวดูท้ายก่อน อันนี้ อันนี้เล่ โอเคครับ ไหนดูแผ่นหลังครับ นี่ อีกสองตัวอยู่ไหน อ๋อโอเคโอเค เหลืออีกสองตัวครับ ดูตัวนี้สักพักก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสองตัวที่เหลือนะครับ อันนี้ตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ตัวเบ้อเลย โอ้ สวยนะตัวนี้ ยาว ดูหลังนะครับ นะครับ หน้าอก เกือบออกมาเลย ไปดูตูดหน่อยดิ ถ่ายหลังถ่ายละ ตูด มานี่นะครับนั้นเบ่งขี้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันครับผม โอเคครับ ตัวนี้ตัวที่สิบสองนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เล็กเล็กกว่าเพื่อนครับผม เป็นแองกัสนะครับแม่เล่นะครับผม นะครับ อันนี้อายุน้อยอยู่ครับ สองขวบยัง ยังไม่สองขวบนะครับเพิ่งขวบนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูท้ายมัน ดูหลังก่อน ไหนดูหลังหน่อยสิ ครับแผ่นหลังมัน
อายุน้อย เป็นเนื้อ เอาไปขุนต่อ
อันนี้เอาไปขุนต่อได้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด นะครับ วัวอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอเมือง อยู่ติดกับถนนใหญ่ครับผม ทางเข้าเขาสวายนะครับ กิโลเมตรที่ สิบสี่ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ